เปิดโปรไฟล์ปิ่นชรินพร ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยน่ารักสดใสขึ้นแท่นเป็นนางเอกไปแล้วสำหรับปิ่นชรินพรที่ล่าสุดเธอได้รับบทบาทเป็นนางเอกละครธิดาวานรคู่ประกบคู่หนุ่ม เมฆจุติ ซึ่งความน่ารักของสาวปิ่นก็ทำให้ใครหลายคน ต่างพากันเข้าชมความน่ารักและฝีมือการแสดงของสาวปิ่นกันเพียบ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาวปิ่น โดยสาวปิ่นมีอายุ สิบแปด ปี น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ความสามารถพิเศษรำไทยเดินแบบที่ผ่านมาสาวปิ่นยังชนะเลิศ มิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า มาด้วย นอกจากนี้สาวปิ่นยังเป็นคนที่เรียนดีมากๆอีกคนหนึ่ง เพราะในช่วงก่อนหน้านี้สาวปิ่นจะเข้าประกวด มิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า สาวปิ่นยังคว้าเกรดถึง สามจุดแปด มาได้ ในขณะที่เตรียมตัวไปประกวดโดยเจ้าตัวศึกษาทางด้านศิลป์จีน เพราะว่าสาวปิ่นชื่นชอบการดูซีรีส์จีน ทั้งยังมองว่ารู้ภาษาจะช่วยเปิดโอกาสให้ใช้ชีวิตมากกว้างขึ้น นอกจากนี้เธอยังมีความสามารถด้านรำไทยอีกด้วย และนอกจากการเรียนแล้วสาวปิ่นยังเป็นสาวที่กิจกรรมโดดเด่นไม่แพ้กัน โดยเธอยังเป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรมไปเผยแพร่นาฏศิลป์ไทยที่ประเทศอินเดีย เดนมาร์ก ประเทศจีน และอีกหลายๆประเทศมาแล้ว ซึ่งปัจจุบันสาวปิ่นยังได้เป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดและมีผลงานเรื่องแรกธิดาวานรนั่นเองค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวยังทุ่มเทให้กับละครเรื่องนี้อย่างเต็มที่ มีความกล้าแสดงออกและมีความสุขกับการทำงานอยู่หน้ากล้องแบบนี้ อีกหน่อยแฟนคลับของสาวปิ่นก็จะได้เห็นผลงานของเธอมากขึ้นแน่นอน